สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วในช่อง Renu Variety นะคะ วันนี้เอาภาษาอังกฤษมาแบ่งปันเพื่อนๆทั้งหมด 30 ประโยคนะคะ เดี๋ยวไปเรียนรู้ด้วยกันได้นะคะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดให้กระดิ่งสั่นกิ้งๆได้เลย กดแชร์ไปช่อง Facebook ก็ได้ แชร์ไปใน LINE ก็ได้ เพื่อแบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะ ถ้าเป็นวิดีโอสั้นเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ในโทรศัพท์นะคะ ไว้ฟังวันหลังได้เนาะ เทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆ ต้องฝึกฟังบ่อยๆ พูดออกเสียงบ่อยๆค่ะ ฟังแล้วฟังอีก ฟังซ้ำไปซ้ำมานะคะ จนกว่าจะพูดได้นะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะเก่งเองค่ะ ไปเรียนภาษาอังกฤษกันค่ะ วันนี้มี 30 ประโยคนะคะ เพื่อนๆ ไปค่ะ ฝึกภาษาอังกฤษ 30 ประโยคกันค่ะ ประโยคที่ 1 ค่ะ What kind of music do you like? What kind of music do you like? คุณชอบดนตรีแบบไหน คำที่สองนะคะ Do you like this song? Do you like this song นะคะ คุณชอบเพลงนี้ไหม ประโยคที่ 3 ค่ะ What's your favorite song? What's your favorite song? คุณชื่นชอบเพลงอะไร ประโยคที่ 4 ค่ะ How's your son? How's your son? ลูกชายของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ประโยคที่ 5 นะคะ How often you meet your son? How often you meet your son? คุณไปพบลูกชายของคุณบ่อยไหม ประโยคที่ 6 นะคะ I'm glad you are my friend. I'm glad you are my friend. ฉันมีความสุขที่มีคุณเป็นเพื่อน ประโยคที่ 7 ค่ะ You are awesome. You are awesome. คุณเป็นคนยอดเยี่ยมมาก ข้อ 8 ค่ะ I really appreciate you. I really appreciate you. ฉันซาบซึ้งใจคุณมากเลย ข้อ 9 นะคะ Thanks for working so hard. Thanks for working so hard. ขอบคุณที่ทำงานหนักมาก ๆ เลย ข้อ 10 นะคะ Thanks for being a great friend. Thanks for being a great friend. ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับฉัน ข้อ 11 Hi สวัสดี Hi สวัสดี หรือ Hello สวัสดี Hello สวัสดี พูดได้สองแบบนะคะ ต่อมา 12 นะคะ Nice to meet you.
12 ค่ะ Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จัก 13 ค่ะ My name is ใส่ชื่อตัวเองลงไปนะคะ แนะนำตัวเองเนาะ 14 ค่ะ What's your name? What's your name? คุณชื่ออะไร 15 นะคะ ถามเพื่อนคนใหม่ของเราเนาะทำความรู้จักกับชาวต่างชาติคนใหม่เนาะ Where are you from? Where are you from? คุณมาจากที่ไหน 16 ค่ะ Do you stay here? 16 Do you stay here? Do you stay here? คุณพักที่นี่ไหม 17 ค่ะ Where do you live? Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน 18 ค่ะ Where are you working? Where are you working? คุณทำงานที่ไหน 19 ค่ะ What do you do for work? เลื่อนลงมาแป๊บนะคะ 19 ค่ะ What do you do for work? คุณทำงานอะไร 20 นะคะ How often you come here? How often you come here? คุณมาที่นี่บ่อยไหม 21 นะคะ Do you have จุดจุดจุด Do you have นะคะ ช่องว่างนี้เพื่อนๆเอาแอปพลิเคชันต่างๆ ไปใส่ได้เลย ตัวอย่างเช่น Do you have Skype? Do you have Skype? คุณมี Skype ไหมคะ หรือ Do you have WhatsApp นะคะ คุณมี WhatsApp ไหมคะ Do you have Facebook? คุณมี Facebook ไหมคะ Do you have Line? คุณมี Line ไหมคะ นั่นเองค่ะ เป็นการเติมเข้าไปในช่องว่างนะคะคำถามนี้แต่งประโยคได้เอง 4 ค่ะ ประโยคที่ 21 สามารถแต่งประโยคได้เอง 4 ประโยคนะคะเพื่อนๆ เอาไปลองใส่แล้วก็ลองถามคุณฝอได้เลยค่ะ ต่อมาคำถามชวนฝอคุยนะคะ มาดูประโยคที่ 22 กันเลยค่ะ ชวนฝอคุยอะไรได้บ้าง ข้อ 22 นะคะ Do you have a dog? Do you have a dog? คุณมีสุนัขหนึ่งตัวไหม 23 นะคะ Yes, I have a dog. การตอบนะคะ Yes, I have a dog. ใช่ ฉันมีสุนัขหนึ่งตัว 24 ค่ะ I don't have a dog. I don't have a dog. ฉันไม่มีสุนัข 25 นะคะ Do you have pets? Do you have pets? คุณมีสัตว์เลี้ยงไหม 26 ค่ะ I have a cat. I have a cat. ฉันมีแมวหนึ่งตัว 27 นะคะ Do you live on a farm? Do you live on a farm? คุณอาศัยอยู่ที่สวนไหม 28 ค่ะ I live on a big farm. I live on a big farm. ฉันอาศัยที่สวนใหญ่ๆ 29 นะคะ I live on a small farm. I live on a small farm. ฉันอาศัยที่สวนเล็กๆ ข้อ 30 ประโยคสุดท้ายแล้วนะคะ I don't live on a farm. I don't live on a farm. ฉันไม่ได้อาศัยอยู่ที่สวน ฉันไม่ได้อาศัย อาศัยที่สวน ฉันไม่ได้อาศัยที่สวนนะคะ I don't live on a farm. ฉันไม่ได้อาศัยที่สวน เป็นยังไงบ้างคะภาษาอังกฤษวันนี้เนาะสนุกใช่ไหมคะภาษาอังกฤษไม่ยากเลยเนาะมาเรียนรู้ด้วยกันง่ายๆนะคะวันละนิดวันละหน่อยฟังบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเก่งเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะทักษะการฟังต้องมาทักษะการพูดออกเสียงก็ต้องมาด้วยเนาะฝึกบ่อยๆเราจะชินนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามค่ะขอบคุณมากเลยขอบคุณเพื่อนๆจาก TikTok ด้วยนะคะที่มากดติดตามในช่อง YouTube ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ